นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจี๊ดนะครับ หรือครูอภิชัยนะครับ วันนี้ครูจี๊ดก็ มานำเสนอนะครับ สื่อการสอนในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาของชั้นป .5 นะครับ ในหน่วยการเรียนที่1นะครับ ก็วันนี้เรา คุณครูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ให้กับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ ในการเรียนการสอนในช่วงระหว่าง ติดสถานการณ์โควิดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูจี๊ดก็จะมาสอนในสาระนะครับ หรือว่าหน่วยการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับระบบต่างๆของร่างกาย ในหน่วยย่อยที่1นะก็คือระบบย่อยอาหารนะครับ เรามาดูว่าระบบย่อยอาหารนะครับ มีความสำคัญต่อร่างกายยังไงนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ให้นักเรียนเรียนรู้ไปพร้อมกับครูกันเลยนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับใน ระบบย่อยอาหารนะครับ เริ่มแรกในการเรียนการสอนของเราก็คือ เรามาดูกันว่าระบบย่อยอาหารนะครับ หรือว่าระบบต่างๆของร่างกายเนี่ย มีความสำคัญยังไงนะครับ นักเรียนรู้หรือไม่นะครับ ว่าอาหารเนี่ยที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยต้องผ่านกระบวนการทำงานของระบบย่อยอาหารอย่างไร นะครับคำถามนี้ก็ให้นักเรียนได้ศึกษากันต่อไปนะครับ ว่าในบทเรียนนี้นักเรียนจะสามารถตอบคำถาม ในคำถามนี้ได้หรือไม่นะครับ ก็เรามาเรียนรู้กันนะครับ เรามาดูนะครับว่าระบบย่อยอาหาร ทำหน้าที่ในการดูดซึมอาหารนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้เจริญเติบโต นะครับ ส่วนระบบขับถ่าย ระบบปัสสาวะนะครับ ช่วยกรองของเสียออกจากเลือด แล้วกำจัดออกมาในรูปแบบของน้ำปัสสาวะนะครับ ดังนั้นนักเรียนควรจะดูแลรักษาระบบอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานได้ตามปกติ เพื่อการที่มีสุขภาพที่ดี แล้วก็เจริญเติบโตของร่างกายตามวัย นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในอันนี้คือโครงสร้างนะครับของระบบย่อยอาหารนะครับ ก็คือจะประกอบด้วยปากนะครับ ประกอบด้วยหลอดอาหารนะครับ ตับ กระเพาะอาหารลำไส้เล็ก แล้วก็ ลำไส้ใหญ่นะครับ เรามาดูว่าส่วนประกอบเหล่านี้ระบบเหล่านี้ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อาหารนะครับที่เรารับประทานเข้าไปนะครับจำเป็นต้องถูกย่อยและดูดซึมโดยระบบอาหารนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้นำสารอาหารไปใช้ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการเจริญเติบโตแล้วก็สร้างพลังงาน นะครับ ระบบย่อยอาหารจึงเป็นระบบที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าระบบอื่นนะครับ มาดูหน้าที่ของระบบย่อยอาหารกันนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับ ก็จะมีหน้าที่หลักนะครับ หน้าที่หลัก นะครับ ก็คือย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ ให้แตกตัวและมีขนาดเล็กลง เนื่องจากอาหารที่ถูกย่อยจะกลายเป็นสารอาหาร และก็ถูกดูดซึมไปใช้ประโยชน์ในร่างกาย ส่วนอาหารที่ไม่สามารถย่อยได้นะครับ หรือถูกดูดซึมได้ ก็จะกลายเป็นกากอาหาร แล้วก็ถูกกำจัดออกมานอกร่างกายเป็นอุจจาระต่อไปนะครับ มาดูนะครับ มาดูโครงสร้างที่2ของระบบย่อยอาหารนะครับ ก็คือระบบย่อยอาหารจะประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญได้แก่ปากนะครับ ตามภาพตามโครงสร้างที่ครูชี้ให้ดูในข้างต้นนะครับ ประกอบด้วยปาก หลอดอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ นอกจากอวัยวะช่วยทำงานในระบบอื่นอีกนะครับ ได้แก่ต่อมน้ำลาย ตับอ่อน ถุงน้ำดี ซึ่งอวัยวะช่วยทำงานเหล่านี้ครับ จะถูกขับเอนไซม์ออกมาช่วยในการย่อยอาหาร นะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้คือโครงสร้างนะครับ รูปภาพโครงสร้างอวัยวะภายในปากนะครับ ระบบย่อยอาหารของเรานะครับ มาดูนะครับว่าปากนะครับ มีหน้าที่อะไรนะครับ ปากนะครับเป็นอวัยวะใน ระบบย่อยอาหารนะครับ ภายในจะมีฟัน มีลิ้น มีต่อมน้ำลาย ซึ่งโครงสร้างน้ำลาย จะมีเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหารนะครับ หลอดอาหารนะครับ ส่วนหลอดอาหารจะเป็นส่วนแรกของการ เดินอาหารของทางเดินอาหารละกันนะครับ มีความยาวประมาณ 25 เซน ภายในหลอดอาหารจะมีกล้ามเนื้อที่สามารถหดและคลายตัวเพื่อให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านหลอดอาหารลงไปยังกระเพาะได้นะครับ ส่วนตับนะครับ ตับเป็นอวัยวะในระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่ผลิตน้ำดี นะครับ ช่วยย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆจนร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ นะครับ ส่วนกระเพาะอาหารนะครับ ตามภาพนะครับ กระเพาะอาหาร เป็นส่วนของทางเดินอาหารที่ใหญ่ที่สุด นะครับ มีลักษณะเป็นถุงพองนะครับ รูปคล้ายตัว J นะครับ เพราะอาหารเราตามภาพนะครับ รูปคล้ายตัว J ภายในกระเพาะอาหารจะมีผนังนะครับ ที่มีลักษณะเป็นคลื่นนะครับ มีต่อมโครงสร้างน้ำย่อยนะครับ กระเพาะอาหารจึงเป็นที่รวมอาหารที่รับประทานเข้าไป และทำหน้าที่ย่อยให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ก็ ทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ระหว่างฟันและปากนะครับมาดูลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กนะครับ เป็นส่วนที่ต่อมาจากกระเพาะอาหารนะครับ มีลักษณะเป็นท่อที่ขดม้วน การย่อยอาหารและการดูดซึมอาหารส่วนใหญ่เกิดขึ้นในลำไส้เล็ก นะครับ ส่วนลำไส้ใหญ่นะครับ เป็นส่วนที่มีขนาดใหญ่กว่าลำไส้เล็ก แต่มีขนาดสั้นกว่า นะครับ ลำไส้ใหญ่ไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยอาหารนะครับ แต่จะทำหน้าที่ดูดซึมอาหารกลับเข้าสู่ร่างกาย นะครับ ส่วนกากอาหารที่เหลือก็จะกลายเป็นอุจจาระถูกกำจัดออกจากร่างกายโดยลำไส้ใหญ่จะบีบตัวให้อุจจาระเคลื่อนที่ไปยัง ไปยังส่วนที่เรียกว่าไส้ตรง แล้วก็ผ่านออกทางทวารหนักนะครับ เรามาดูในการดูแลรักษาระบบย่อยอาหารของเรานะครับ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ ตามปกตินะครับ ดังนี้นะครับ ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับ เช่น เผ็ด เปรี้ยว เค็ม เพราะจะทำให้ปวดท้องและแสบท้องได้นะครับ 2 ก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน เพื่อช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานไม่หนักนะครับ แล้วก็ไม่เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ส่วน3นะครับ รับประทานผักผลไม้อาหารที่มีกากใยนะครับ พอช่วยในการขับถ่ายนะครับ แล้วก็4ก็คือดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ8แก้ว เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี 5นะครับ รับประทานอาหารให้ครบทั้ง3หมู่นะครับ ตรงเวลาเพื่อป้องกันการเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับ และ6นะครับ ก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานให้ดีขึ้น 7นะครับ สุดท้ายนะครับ รักษาฟันให้แข็งแรง เนื่องจากฟันจะช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร ทำให้อาหารที่รับประทานเข้าไปมีขนาดเล็กลงนะครับ ทีนี้นักเรียนก็จะสามารถเรียนรู้นะครับ ในส่วนหนึ่งที่ครูจี๊ดสอนไปได้แล้วนะครับ ก็ อาจจะตอบคำถามก่อนบทเรียนได้นะครับ ที่ครูจี๊ดถามไปในข้างต้นที่เราเรียนรู้กันนะครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมนะครับต่อไป นะครับคำถามนะครับ พัฒนาความคิด ครูอยากให้นักเรียนนะครับ ก็คือ ลองคิดดูว่าถ้านักเรียนมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือจุกเสียดท้องบ่อยๆนะครับ นักเรียนจะแก้ปัญหายังไง นะครับ ดูนะครับว่านักเรียนจะแก้ปัญหายังไง ถ้าสงสัยนักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่อธิบายเมื่อกี้นะครับ ช้าๆนะครับ ทีนี้หลังจากจบบทเรียนนี้แล้วนะครับ ก็จะมี งานนะครับให้เรียนทำอยู่2ข้อนะครับ กิจกรรมนะครับ ก็ใบงานนี้ครูให้นักเรียนนะครับ ลอกโจทย์นะครับ ลงในสมุดนะครับ ลงในสมุดใบงานนะครับ ของวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ก็คือข้อ1นะครับ วาดภาพพร้อมระบาย สีอวัยวะ ในระบบย่อยอาหาร1ชนิดที่นักเรียนสนใจนะครับ ก็คือนักเรียนชอบอันไหนในระบบย่อยอาหารนะครับ มีกี่อย่างนะครับ ให้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ อธิบายนะครับ ส่วนข้อ2นะครับ ศึกษาระบบย่อยอาหารนะครับ แล้วเขียนบอกหน้าที่ และความสำคัญ นะครับ ตลอดจนวิธีการดูแล เมื่อกี้มี7ข้อนะครับครูจี๊ดตอบให้แล้วนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ว่า เราย่อยอาหารเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลนะครับ ง่ายๆสั้นๆให้นักเรียนตอบมาพอเข้าใจ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งครูจี๊ดถ่ายรูปส่งครูจี๊ดลงในกลุ่ม ของ ส่งงานของชั้นป.5 นะครับ ตามห้องนะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนที่รับชมครูจี๊ดนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใน EP หน้านะครับ ในเรื่องของต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ